อันอยู่เด้อนี่ผสมเมื่อคืนก็ได้บ่ซ้ำนี่
กวนจังเนาะ
แหมเกือบโลเนาะ
เออประมาณนี้แหละ
น้ำลดหรือน้ำขึ้นคะ
น้ำลดค่ะ มาเกมือค่ะ
ทั้งวันไหมเราต้องไปเกี่ยวข้าวก่อน โอ้ตูนแห้งแถะปลา เหมาะขนาดเลยเนาะในเวทีนี่ก็ดีเนาะ เฮ็ดยื่นออกกว่านี้ก็บ่ได้เนาะเวทีนี่ก็ดี
อันนี้ทำไม
เออแต่จริงต้องยื่นยาวกว่านี้เนาะยายเนาะ
ไม่ได้หกทีนะ
เออ เราสามารถยื่นให้มัน
เออที่และหลักนี่
เออจังน้อย แม่นแม่น
เออมาใส่ที่อีกนะ
ทั้งห่มทั้งแดดได้หั่นนะ
พยายามพอปลาดุกมันได้ได้เมื่อคืนนี้ได้
อยู่ไส
ได้ทำอยู่ได้
เราได้บ่
อีโจรดิโอ้ยอย่าพามาพยายามอีกซะก่อน
ได้บ่เมื่อคืนบ่
เบิ้ลนะ
โอ้ ตอนเช้าเรายามเจ้านี่เด้อ
อยากได้ว่า
ไม่เห็นจักรยานมอเตอร์ไซค์เราอยู่หัน
อีหมอ
จอดหันเลยคือมอเตอร์ไซค์ลาวเด้อล่ะ ต้อง
อีใช่
คนละฝั่งกับเจ้า
ก็ค่อยดาวเลย
อ่ะคือมอเตอร์ไซค์คือของไอ้ทำฉัน
นะคะค่อยดาว ค่อยดาวที่อยู่เลย
มอเตอร์ไซค์อยู่หันมันมี
จะขัน
ฝั่งพุ่นสามใส่ค่อยฝั่งเจ้าหนึ่งเลย
เป็นนี้มาต้องมายามอย่างนี้อีก
อืม อันจะคอตีห้ากว่าๆสักนะ
นี่ม่วงตาเลย
อืม อยู่ในบัวบ่เห็นเนาะอยู่ในบัวเนาะเมื่อยไปจ้ะ
นอกจากนี้
อันนี้ ก็ถือว่าโอเคได้เนาะยายสำนี้เนาะ
เออ อีกว่าถ้าจะเดาดอกไป
อืม
จะเนี่ยลอกเนี่ยกัน
เจนี่รักเอ้ย ตึกปลาตอนเช้าๆค่ะพี่น้องตอนนี้กับเวลากับตี 5เนี่ยแหละค่ะตี 5กว่าๆสิ6 โมงแล้วค่ะ ที่เดิมหมายเดิมค่ะใต้สะพาน
ที่กับเวลาเดิม
ก็เวลาเดิมตี 5ต้องเจอกันตรงนี้ค่ะ
มาเถอะไอ้เปิ้ลเถอะพี่ดอก บกป่า
อืม เมื่อเราไปจะหาวุ่นวุ่นเนาะ
มันนี่หรอก
เราใส่ตอนใดมองใส่แต่เมื่อคืนบ่
ว่าง
นี่ ก็ว่าได้อยู่แต่เบิ่งสมนี่เนาะ
เบิ่ง
อยู่ถึงกี่โมง
หมดแล้วจะนอนเขาก็ขึ้นที่กันนะประมาณ
เกี่ยวเข่าก่อน
โมง2 โมงนะ
จังลบไหมเนาะ
เออ ตัวบึ้งเราไปยัดเข้ากันอีกที ปวดขา
ตัวเล็มๆเนี่ยก็บ่ทิ่มเนาะมาไว้ใส่กระเตาะปลาบ่
หมอไหน
นี่ข้างล่างนี่
ตรงไหนนี่เหรอ
นั่งกันเกือบทึกเด้อเหรอ แทงดากซะ บุยบึกเสียฮะบ่แม่นติดอาหารหะ อันนี้ก็ที่ส่งกาแฟเมื่อคืนก็ยังตั้งไว้คือเก่านะคะในผลงานเมื่อคืนค่ะนี่ ยังคือเก่าตอนแรกกะ
คือเก่า
น่าสิต้มกาแฟอีกคือเก่า
เยอะซักโอเค
บ่สำบายแล้วเนาะหั่นเนาะ
ดัดวิ่งไม่แค่แค่นี้
เจนี่แซงจิลิจะเลียโดเจนี่จะน้อยตะแหละเท่าสมัย อ้าวคือว่างเปล่ามื้อนี้ เป็นจังได
คือสมพงษ์เนาะ
ย่างย่างมาเบิ่งดู
ขนาด
ปอละเคาะหะ อู
ปวดอายนี่ว่าอยากเบิ่งว่ะ
้ ปอคือหมานแท้
เอาข่อยเอาออกอันจากเบ็ดบ่ได้เอาออกให้ข่อย
โอ้จักโลนี่ยาย
จัก
โอ้
โอ้ ปนจอไก่อันรถจะแก่นนั่นล่ะ
ไหนเอาเบื่อกูจีดไปและบัดไหน
ยังนะได้เอาข่อยเอาอันนี้ออก
ยัง
โอ
นี่ละออกบ่ได้
้ มาไป เบ็ดกะ
โอ้โห
มาไป
เบ็ดเออเบ็ดไข่ก็มันบ่หลุดอ่ะ
เบ็ดกับบรุษละเคาะใหญ่ปานหันเนาะ
สงสัยมันกินรอบเช้า
อันซื่อๆอันเหยถามหันบดินหะ
เออมันหยุดหยุดอยู่
อะไรนี้มันก็จะออก
พับปัด
เมื่อคืนนี่ได้หลายบ่
เมื่อคืนนี่ได้หาโตเนาะสี่โตหาโต้
โอ บ่ได้ไปวัดมื้อนี้
ตัวน้อยไปอยู่นะดิไปอีก
เฮ็ดกินเรียบร้อย
ก็บ่ต้อง เออเอาออกแล้วบ่
ข่าวเด้
พระเฒ่าเบิ่นเอ็ดกันนะที่เจาะดึกเนาะแมงหยังนะแมงไส้หั่นเด้อนะ
เป็นดีนะ
เออเอาประคอออกนะมันบ่ได้เลิกล่ะ
บิดถือตีนนะเห็นไหม
มันบ่ได้เลิก ของหยะปากมันออกบ่ได้
โอ้ นี่กระเจิงนะสับสาวบาทหนึ่งนะ นี่ค่ะ
โน
โอ้ พลึกใส่เบ็ด ผู้สาวใส่เบ็ดไกเอ้ย คักขนาด
อ๋อ
มาเนาะ
เออ เนาะใครมันบ่หลุดเนาะ
อ๋อผลงานผู้สาวใส่เบ็ด
เดี๋ยวไปยามทางนี้อีกก็
เบิ่แม่เอ้ย มันชิประมาณชิไหนโลแต่ละหน่วยทำเนาะ
เออโลกเนี้ย
ซื้อเงี้ยงไหมฮะ
แบ่ละจีผู้อีก20 บาทเนาะเงินเจออนเนาะ
เออ
โอ้เออซ้ำที่น่ะเนาะยายเนาะ ยาวกว่านี้อีก
อ๋อ
นี่เขาเย็บเอานี่
ใช่เดือนหนึ่งเลย
โอ้โห
จะรับให้ไปขุดขี้กระเดือนให้เจ้า
พูดเองนะ
คนนะ
โอ้แห่งแน่อีก ขุดอาซาดหันเด
ฮะ
ยังขุด
กินอยู่กาแฟนี่
ขุดอาซาดขุดยังหันเดขุดเอที่เขาใส่
กินอยู่กับกาแฟ กินอยู่กาแฟ
มันบ่ได้มันบ่กิน
กาแฟเสพนะสิ่งไม่น้อย
บ่กินหลาย
บอแล้วบอแม่นมาแต่นอกคนใด
ข่อยเจ็บหัว
มันบ่แม่นกาแฟส่งเป็นกาแฟ
บอแม่นกาแฟส่ง
ที่สำเร็จแล้วเขย่าอยู่เด้อ
ใส่นมเลย อีกกึ่งหนึ่งก่อนนะ
หวานเนาะ
อ่ะ
<laughs> มันกาแฟเขาส่งขายเนาะ
มันเป็นยังไงคะ เป็นยังไง
เดี๋ยวพยายามอีกก่อนเด้อ
เออ
เอาไว้นี่ก็ได้
เลยเจอกันนะคะ เอากระสอบไปบ่คะ
บ่เอาไปดอกมันแค่นี้
เบ็ดและกู้เลยเบ็ดก็ดี
กู้เลยนะ แรงจะมาใส่ไหม
โอ้แน่นอนอ่ะมันก็โตเท่าเด้อซะ อีเจาะมันใส่กับมันเดี๋ยวนี้บ่
โอ้ยกินเจาะบองเนาะนุกเลย
อืมอืม
มันก็กระเดือนก็อยู่คือเก่า
เออ ผู้สาวใส่เบ็ดค่ะผู้สาวไทยบ้านโนนสะอาดมานขนาด
ครัวก็มี
เออผู้สาวโสดเนาะ
อยู่ผู้เดียว
เอออยู่ผู้เดียว หากินมาในต่างหากแต่เราบ่ได้มักเรามักอยู่บ่ตึกสะดุ้ง
มักไหน
มักตึกสะดุ้งมักใส่เบ็ดเนาะ
โดนบ่
ได้อยู่อีคืนละ4 โล 5 โลเนาะปลาเนาะ
ได้แล้วเมื่อคืนนี้ก็ได้นุก
อืม เราใส่ตามห้วยลอกใหม่ห้วยสะพานโนสะอาดนะคะพี่น้องม่านได้ลาวเลย
อ๋อเสกรถนะเสกปูนปูนเลย
หืม
เสกปูน
นี่เนาะยาย
ไม่
ผลงาน อ๋อ ผู้สาวใส่เบ็ดโว้ตกห้วยซะแล้วเนาะ <laughs> เราใส่เบ็ดได้ นี่ มานลาว เฮาเนี่ยละเบิ่งลาวอยู่เฮาเนาะ <laughs> ก่อยปลายให้มันมาดังได้ไปกระเซ็นติดได้ ใส่เนาะครูบ่สู้ผู้สาวยามเบ็ดเนาะ
ล้างมาเบิ่งจักหน่อย จักหน่อยโต จับไปคุยไซขี่กระเดือนหัน ขี่กระเดือนอ่ะกี่เก๋ ไปเอาขี่กระเดือนน้ำอยู่พี่ลาย อยู่ข้างคู่จ้อยนะมันพออยู่ตะลิงไปอยู่
มองห้องหันบ่
เออมังร่วงเลย
ตกตัวปลายพุ่น เด็ดเด็ดเด็ดอยู่ มาเด้อปลาเด้อมาเด้อปลาเด้
มาหมอจะก่อนที่เขาเอาอยู่
อ อืม
เบ็ดก่อนบอกเละเอิดบอก
เอาที่เราไปเด้อไม่อดพอบืนเนาะ ไปเราไปตึกอยู่พุ่น
โอ้แต่กูก็ส่งเยอะ
เราไปตึกทางพุ่นแล้วครับพี่น้องเอ้ย ง่ายไปง่ายมาแล้ว
ง่ายไปง่ายมากพี่น้องเอ้ย
เออ เบิ่งเรายก เอาลงมองไม้อีกไต่สะพานในม่านคัก สองที่สามที่พี่น้อง
แน่
เป็นยังไง
ไหน
แม่นนะตะเก
เบ็ดมันหัก
เออแม่นนะ อันเปอะเจอ
เออ
เบ็ดมันเหยียดบอก
อันหักเลย
บ่เบ็ดมัน ออกเลยนี่
อ่ะโอ้มันกัดคือ
มันหักเลย
มันง่ายอะไรเงี้ย
จังหวะแควมันคือได้หัน
เบ็ดใหญ่ นี่แล้วแบบนี้
ว้ามันขึ้นนี่
โอ้โหจะไปปนปอ
เออมันหักแค่อันนั้นมันหัน
สงสัยเสียแล้วเคาะใหญ่เอ้ยทำเลย
ว้ามึงได้ใส่หนี
ขึ้นได้ หาโต ได้อยู่พูนทั้งฝ่าย
มึงขึ้นได้อยู่
เมื่อคืนนี่หาโตปลาน้อยปลาคอน้อยเมื่อคืน
เออ เฮ
ปลาดุก้
ยเจียไหนแก
ปลาดุกสองโตเมื่อคืน
เย้โหคนบดโย
รอดกูจี๊ดอันปัดเจอเจีย
เออเตอให้ก็อดเลยแต่ไหนหิจะบ่ให้
เอาเฮียมีมาแซงเลยกูบุพะ
จะ ไม่มีเบดาลอยก็บ่เฮิม
เอาผู้ว่าติดต่อให้ผู้ว่ามีบาปเอาบอก
นี่มึงเห็ดห่านดำ
บ่าวอะไรเอ้ย
นะ
บ่าวตาย
มันคือเห็ดสูงแต่ดำมันน้ำบกลงมันก็ได้ก้มแล้วดำเอ้ย
บ่เอาได้ บ่เอาได
เมื่อ้คนเด้อ
จ้า
เมื่อก็เป็นยังเมื่อก็คุ้มเลย
ไว้อันนั้น
เมื่อก็แล้วแล้วหัน
ตู้ให้บุญโยยังไงคือบอก
ล้างน้ำ
ฮะเอาไปเอาที่ทุ่มถูกไหม
โย
เกือบทุ่มเนาะ
เติมปงบริสอบทุ่ม
2 ทุ่มเลยน่ะ
เออสองทุ่ม
ทุ่มกว้างๆเอา
ห้องได้ไปยืม
โอ้บุญป้าไปโต้
ก็อันนี้แล้วเราแซงที่บอกแซงโอ้ยอ่อนไปบูดแซงไว้ตา
ที่มีระเบิดกันนะเราอันนะ
ก็นั่นแหละเดี๋ยวเราบอกว่าแซงที่บอกจะมีไอ้เดียวไป
เออ
เอารถไผหันรถกำนันบอก
ไหน
รถอีเจาะบอก
รถไฟดาวเลย
ว่ามันมี คือรถกำนันนี่คันหนึ่ง
รถคอย
บอก
เออ
รถกำนันมันไปทั้งหมดแล้วกำนันนะ
น้ำจอย <laughs>
รถค่อยนี่
โย
ไปทั้งตัว
เออเขาก็ถูกว่า มันเลิกคนนี้
đó có đàn họ nè vậy có thứ này đàn chúng không sao mà rồi xe cho nó có nó
สมัครเด้อเบิ้นที่เมิกบ่จิเลียจิเลียใจอีไปสมัครปันสมัครมันนะ
เออก็ได้นำให้
tôi chỉ
โอ้ดีดดงขนาดเลย
ขนาด
สปริงขนาดเลยอยู่ตึกหมองนี้